สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ skin ตัวฮายาเตะนะคะ เป็นฮายาเตะกาแล็กซี่สีแดงอะไรแบบนี้นะคะ เป็น skin ระดับ Miracle นะคะ skin ชื่อว่า Redrum Galaxy Ends นะคะ เออ Miracle นะ เป็น skin เก่าแล้วนะคะ ทุกคนก็ประมาณ สี่ ปีแล้วนะ ก็เห็นกลับมาก็เรื่อยๆประมาณนี้นะคะ นานๆมาทีด้วยแหละ นะคะ เออ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวกิจกรรมนะคะ ท้ายคลิปจะมีบอกราคาคูปองด้วยนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ทุกคนมามาดูกิจกรรมกันนะคะ กดมาตรงหน้าร่วมกิจกรรมนะคะ กดมาตรงรูปรถเข็นก็จะเจอกับผู้ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าไปใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ผู้พิพากษากาแล็กซี่นะคะ ตั้งแต่ สิบสาม ถึง ยี่สิบหก นี้นะคะ มันก็จะเลยไปประมาณ ยี่สิบเจ็ด ก่อนวันที่ก่อน สิบเอ็ด โมงนะคะ ก็ สิบโมงห้าสิบเก้า นั่นเอง อ่ะ ก็จะมีการันตี สอง skin ใน หก ครั้งนะคะ ซึ่งการันตี สอง skin เนี่ย เหมือนจะมีเป็นอารัมกับวีล่านะคะ เดี๋ยวเรากดคลิกเข้าไปดูนะ เราอ่ะได้คำนวณราคาคูปองอะไรมาคร่าวๆแล้วนะคะทุกคนก็เข้ามานะคะ เกมก็จะเป็นตอนเข้ามาครั้งแรกนะคะ จะให้เราเลือกว่าเราจะเอา skin อะไรเหมือนเรามีหมดแล้วนะคะ เราก็น่าจะได้เลือกเป็นลูกแก้วกับคัมภีร์พิเศษแทนนะ แล้วมันก็จะสุ่มส่วนลดให้เรานะคะ วันนี้เรารู้สึกว่าเราดวงกุดมากนะคะ เราได้ส่วนลดมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมือนมันจะสูงสุดเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนลดนะคะ เราก็ไม่เห็นมีใครได้เกินจากนี้เลย วิธีเล่นก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ ของรางวัลเข้าไปในกล่องจดหมายนะคะทุกคน นี่ ก็อันนี้ก็จะมาแบบการันตีราคาคูปองเลยนะ ประมาณนี้คร่าวๆนะคะ ของรางวัลอะไรก็เลื่อนดูได้ อันนี้ก็จะเป็นการการันตี skin นะคะว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะออก skin เนี่ยมันจะมีเท่าไหร่แต่เราคิดว่าต้องเหมาแหละสำหรับสกินHayate skin นี้นะ skin นี้สวยมากนะทุกคนว่าจะแม้ว่าจะเป็น skin เก่าแล้วแต่ก็ยังสวยอยู่นะ เออยังสวยนะ มาเดี๋ยวจะลองสุ่มให้ดูนะ ทุกคนเห็นส่วนลดตรงนี้ไหมอ่ะถ้าเราเห็นส่วนลดตรงนี้นะคะ ก็สามารถกดใช้ได้นะคะ ซึ่งสามารถใช้ส่วนลดได้แค่สองครั้งนะคะ เราแนะนำว่าเราต้องเอาส่วนลดเนี่ยไปลดตรงช่วงท้ายๆนะ ที่มันราคา สี่เจ็ดเก้า กับ ห้าเจ็ด กับ ห้าเจ็ดเก้า นะคะ มันจะลดราคาถูกลงไป ถ้าเราเอามาลดตอนห้าปองเนี่ย เราก็จะจ่ายช่วงหลังอะหนัก ซึ่งช่วงหลังมันแพงนะคะ แนะนำว่าเอาไปใช้ช่วงข้างหลังดีกว่า กิจกรรมนี้น่าจะเล่นเป็นกันหมดเกือบทุกคนแล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวจะลองหมุนให้ดูนะคะ ไปห้าปองเจิมๆ จะได้เป็นได้เหรียญนะคะ เหรียญ อาร์ พี แอล เดี๋ยวเราคิดว่าเดี๋ยวมีกิจกรรมมาแน่ๆเลย อาร์ พี แอล เนี่ย แล้วก็สามารถกดใช้ตรงนี้นะคะ นี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองกดให้ดูนะ ครั้งหนึ่งปุ๊บ กดไปนะคะ จาก สิบเก้า เหลือ สิบเอ็ด คูปองนะคะทุกคน ประมาณนี้ได้ท่าเต้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะไม่สุ่มแล้วนะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงราคาคูปองกันก่อนนะคะ สำหรับราคาคูปองนะคะ การสุ่มประมาณ มันมีทั้งหมดกี่อันวะ <laughs> การสุ่มก่อนที่จะรับส่วนลดนะคะ นี่ประมาณนี้ตั้งแต่ อืม นี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ประมาณเก้าครั้ง เออ ห้า อ่ะ ประมาณเก้าครั้งนะคะ เก้าครั้งเนี่ยแบบไม่ใช้ส่วนลดนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด คูปองนะคะ ก็สุ่มเก้าครั้งนะทุกคน อันนี้ก็คร่าวๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู เอ่อ ส่วนลดนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคาเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะ ใครที่ได้เปอร์เซ็นต์เยอะก็ลดเยอะนะคะ สำหรับคนที่ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะอยู่ที่ อ่า สองพัน นะคะ แปดสิบเก้า คูปองนะ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเปอร์เซ็นต์เดียวกับเรา ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คูปองนะคะ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะ แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คูปองนะคะทุกคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า คูปองนะคะ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเก้า คูปองประมาณนี้นะคะทุกคนง่ายๆแบบนี้เลยไม่ง่ายดิ ไม่ใช่มันติดคำพูดราคาก็จะประมาณนี้นะคะซึ่งมารอบแรกเนี่ยรอบสี่ปีที่แล้วนะคะก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย นะอันนี้ก็ถ้าคำนวณจากขั้นต่ำเนี่ยที่ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะก็ ลดไปประมาณห้าร้อยอะประมาณนี้นะคะประมาณห้าร้อยปองก็ถือว่า ราคาก็ยังแบบพอโอเคยังได้อยู่สำหรับ Miracle นะคะ แต่มันก็ skin เก่าด้วยแหละอ่ะเดี๋ยวเรามารับของรางวัลในระบบนะคะจะได้อย่างนี้กดรับไปเลยนะ ปึ๊บนี่ได้ท่าเต้นกับเหรียญเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเหรียญทำอะไรได้นะ อืมอ้าวมีแล้ว ได้รับนี่นะคะเหรียญ อาร์ พี แอล นี่ไงเล่นในกิจกรรม อาร์ พี แอล ในร้านค้าเริ่มสิบหกนะคะเดี๋ยว skin อ้อย เอฟ เอ็ม วี พี เนี่ยนะคะก็จะเข้าไทยมานะคะเดี๋ยวรอเล่นกันนะคะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะหากชอบฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าละกันทุกคนคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เจ็บคอแล้วเนี่ย